มันกินหมดถ้วยเลยอ่ะ
เออ
ก็มันมีไม่กี่เม็ดหรอก
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมจ๊ะ
ใช้ช้อนสิคะ ใช้ช้อนค่ะ
ใช้ช้อนจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ
สองถ้วยไม่พอหรอก
<laughs> เอาไปไหนต่อ
ต้องไปซื้อแมคโคร
เดี๋ยวไปร้านวันมาซื้อให้
เอาไปไหน
เป็นถุงถุงถุง
เอาไปไหน อันนั้นเอาไปไหน
อื้อหือมือไปล้วงตูดมาแล้วก็มาหยิบให้กิน
<laughs> อืม อุตส่าห์แบ่งให้กินแล้วนะ
อิ่มแล้วเนี่ย
ลองลองไม่อิ่มเดี๋ยวมันก็ใส่กินเก่งเลย
ถึงไหมถึงไหม
กินสารพัดกินเลย
อืม <laughs> หมดไหม จะเหลืออยู่เหรอ
กินสิ
อ่า
เอา
อืมติดคอตายอ่ะเร็วเข้า
กินน้
น้ำไม่มี
น้ำหนูนู่นไง
ขอบคุณค่าก่อน
น้ำหมูด้วยนะ
นะ อืม
น้ำหนูนี่ไงลูกอ่ะน้ำหนูอยู่นี่อ่ะ น้ำหนูอยู่นี่ไง เอออ่ะ
จ่ายยังอ่ะ จ่ายมายัง
ทำดีเก็บไว้ถ้วยเดี๋ยวไปล้างแล้วเก็บไว้ใส่พริก น้องแมวพริกเผาไปกินอ่ะ แมว
อร่อยไหมจ๊ะ
อันนี้ทิ้งไปนะ
อืม
ก็เก็บไว้ได้แม่ไว้ทิมเลยป่ะ
ล้างแล้วก็เก็บไว้ได้
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยจ้า